อาจารย์คะถ้าถ้ารู้ว่าแช่ในพุทโธก็ไม่ได้ พุทโธได้ไหม
เดี๋ยวไม่เข้าใจ
ก็เป็นวิธีที่จะทำให้แช่
เดี๋ยวฟังไม่เข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่าไม่เข้าใจเดี๋ยว ไม่เข้าใจว่าประตูมีหกประตูตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไอ้รู้ประตูใจมันเหมือนรู้ประตูตาแสดงว่าไม่เข้าใจเดี๋ยว ไอ้รู้ประตูตากับรู้ประตูใจก็เหมือนกัน หกประตูทำไมพุทธเจ้าตรัสกับพยะพยะอ้อนวอนไปกอดแท้กอดขาพุทธเจ้าเพราะในชาติก่อนนู้นน่ะ ไปปฏิบัติบนบิณฑบาตบนหน้าผาจน แล้วก็ไปอธิษฐานว่าถ้าไม่บรรลุอรหันต์ยอมตายจะฉันแต่เนบาตที่เอามาแล้วก็ตายเลย อยู่ข้าวจนตาย อดน้ำอดข้าวจนตายเพื่อจะเอานิพพานให้นิพพาน พอมาเกิดในชาตินี้ เพื่อนที่ไปอยู่บนสวรรค์น่ะที่สมเด็จอนาคามีลงมาบอกก็เลยกอดแก้กอดขาพุทธเจ้าให้ให้ช่วยชี้พระนิพพาน พุทธเจ้าบอกว่าพยะคุณต้องฟังให้ดี ถ้าเห็นกับเห็นเนี่ยเห็นอย่างที่ตาเห็นได้ยินอย่างที่หูได้ยิน ได้กลิ่นอย่างที่จมูกได้กลิ่นลิ้นรสอย่างที่รู้รสกายสัมผัสอย่างที่รู้สัมผัสรู้ทางใจอย่างที่รู้เนี่ยเนี่ยเธอจะนิพพาน อ๋อ ก็รู้ตามปกติตรงๆซื่อๆนี่เองนิพพานพยานิพพานเลย นิพพานต้องเป็นฆราวาส แล้วเรา เราไม่เข้าใจเรื่องประตูตากับประตูประตูตั้งหกเนี่ยเราไม่เข้าใจเราไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างที่บัญชีก็บอกว่าตามองเห็นไมโครเวฟร้อนเนี่ย แต่ตาเนี่ยมันจะทำให้ไมโครเวฟเย็นได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้มันแล้วมันเห็นไมโครเวฟร้อนก็ต้องไง ตามันเห็นไมโครเวฟร้อนแล้วก็ได้ไง มันก็ต้องเห็นไมโครเวฟร้อน พอไมโครเวฟเย็นมันก็ต้องเห็นไมโครเวฟเย็น
อ๋อรู้ซื่อๆรู้ซื่อๆ
เออรู้ซื่อๆนิพพานเนี่ยหลวงปู่ทาท่านพูดอยู่ตั้งนานแล้วรู้ซื่อๆนิพพาน คือก็คือคำเดียวที่พระเจ้าพูดกับพยะแหละสักแต่ว่า เนี่ยเห็นเห็นยังไงก็เห็นอย่างนั้นนะยินก็ได้ยินก็ได้ยินกันแล้วมันก็ต้องได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเพราะธรรมชาตินะ ตาเนี่ยมันไปแก้ไขสิ่งที่ไม่เห็นไม่ได้ หูเนี่ยมันก็ไปแก้ไขสิ่งที่มันได้ยินไม่ได้ แล้วก็ อาการในใจเนี่ยใจมันรู้อาการในใจเนี่ยมันก็เหมือนตาเห็นรูปเนี่ยตามันจะไปแก้ไขอาการยังไงก็ไม่ได้ ถ้าเราเข้าใจสัจธรรมความจริงเนี่ยที่พระเจ้าสอนเนี่ย ใจเนี่ยมันไปแก้ไขอ่ะ สิ่งที่มันรู้ในใจไม่ได้ก็เหมือนตาเนี่ยมองเห็นไมโครเวฟร้อนเนี่ย มันจะไปทำให้ตาเนี่ยไปช่วยไมโครเวฟเย็นเนี่ย มันทำไม่ได้ใจมันเห็นอาการแช่ใจมันจะไปช่วยให้ มันหายแช่ไม่ได้ เออแช่ใจมันก็ได้แต่รู้ว่าแช่ไม่แช่ใจมันก็รู้ได้แต่ว่าไม่แช่แต่แช่ไม่แช่ไม่ได้ทำให้พ้นทุกข์แต่มันพ้นทุกข์ที่ใจอะมันได้แต่รู้อืม มันพ้นทุกข์คือใจอ่ะมันรู้อาการของใจเหมือนตาเห็นรูปซื่อๆนิพพาน ใจเนี่ย แช่ใจมันก็รู้ว่าแช่ ไม่แช่ใจมันก็รู้ไม่แช่แต่ไม่ใช่แช่หรือไม่แช่ เป็นนิพพานไม่ใช่ว่าแช่แล้วพอไม่แช่เป็นนิพพานไม่ใช่ ใจอ่ะถ้ามันรู้ซื่อๆอย่างที่มันรู้เนี่ยจะเป็นนิพพานเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัส ตามองเห็นไมโครเวฟร้อนๆตาจะไปช่วยให้ไมโครเวฟเย็นได้เหรอ คือมันรู้อย่างไรก็รู้อย่างนั้นถ้าใจอะมันรู้อย่างไงก็รู้อย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกนิพพาน พยาฟังจบก็นิพพานบรรลุนิพพานเลย พระเจ้าตรัสเลยว่าเธอจะบรรลุนิพพานจะไม่มีตัวตนเธอในโลกนี้ไม่มีตัวตนเธอในโลกหน้าในโลกทั้งสอง เธอจะสิ้นกิเลสบรรลุนิพพานเลยในปัจจุบันนี้เลยพยาฟังจบบรรลุนิพพานเลย อ๋อมันเป็นธรรมชาติ ที่มันได้แต่รู้ซื่อๆ ไม่ทำอะไรไม่ได้หรอก แล้วไงกันเนี่ยไม่เข้าใจ
ถ้าเข้าใจเขาให้รู้ซื่อๆไม่ต้องไป ไม่ต้องไปทำอะไรกับสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เป็นอยู่ แช่อยู่ก็แค่รู้ มองอะไรเห็นก็แค่รู้ว่ามันคือต้นนี้ต้นไม้นี่ก็คือต้นไม้อะไรอย่างนี้
อ๋อก็ใช่ใช่ เห็นต้นไม้คือต้นไม้จะให้ต้นไม้เป็นก้อนหินได้ไง หลวงปู่ชาท่านบอกว่า เห็นเป็ด อยากให้เป็นไก่ เห็นไก่อยากให้เป็นเป็ด นั่นจะได้ไหม เห็นเป็ดก็คือเห็นเป็ด รู้อาการยังไงก็ต้องรู้อาการอย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นเนี่ยของอย่างเงี้ยมันต้องเห็นอีกทีหนึ่งว่ามันมีความอยากต่อจากสิ่งที่เห็น
ไม่ใช่ถ้ามันมีความอยากก็
ก็เห็น
ถ้ามันมีความอยากขึ้นมา ใจมันก็ได้แต่รู้ว่า
คือเวลาที่เห็นใช่ไหมเวลาที่เห็นเห็นเขาเห็นเห็นเขารู้ว่าเขาแช่ใช่ไหม
ก็รู้
แล้วมันแล้วมันก็จะจะมีอีกตัวหนึ่งอยากให้หายแช่
อยากอยากก็
ก็ก็ต้องรู้ก็ต้องรู้ตัวที่อยากคือรู้ตัวถัดไป
จะ
จ้ะก็รู้ตัวต่อไป
ด้วย
เออรู้รู้ถัดไปเรื่อยๆก็รู้ซื่อๆอย่างเดียวไง
รู้ไปเรื่อยๆ
อ่าอ่าอ่า
พอมันอยากก็รู้ รู้รู้ซื่อๆอยาก พอมันไม่อยากก็รู้ซื่อๆไม่อยาก พอมันอยากอยากให้หายแช่ก็รู้ซื่อๆอยากพอมันไม่อยากก็รู้ซื่อๆ
เพราะว่าเวลาเวลาที่เห็นเนี่ยมันก็อยากมันก็มีความอยากถามว่ามีเขารู้ไหมเขาก็รู้ว่าเขากำลังแช่อยู่
ไม่อยาก
แต่แต่พอแช่ปุ๊บเขาเห็นว่า คือใจมันรู้แหละ แต่ว่ามันก็มีความอยากต่อท้ายเลย
ก็ถูกนะ มันจะเป็นยังไงก็ได้ไง มันจะเป็นยังไงก็ได้เพราะว่า มันไม่ได้เป็นเป็นที่อาการที่ถูกรู้นิพพานไม่ได้เป็นที่อาการที่ถูกรู้ แต่มันเป็นที่ มันได้แต่รู้ซื่อๆรู้ซื่อๆหมายถึงว่ามันจะต้องไม่มีความอยากไม่มีอะไรนะ คือมีความอยากใจมันก็แต่รู้อยากไม่อยากใจมันก็รู้ว่าไม่อยาก คือขอให้มีอาการอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยใจมันทำอะไรกับอาการไม่ได้นะ ขอให้มีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ย ตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงใจมันจะไปทำอะไรกับอาการไม่ได้ เพราะว่าเหมือนตาเนี่ย พอเห็นไมโครเวฟร้อนต่อไปตาหันไปมองคนมันเห็นคนไหนก็ต้องเห็นคนนั้นแหละคนไหนหน้าตาเป็นก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละมันจะให้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ไม่ได้เปลี่ยนคนหญิงผู้ชายชายเป็นหญิงก็ไม่ได้ อ่ะพอหันไปมองต้นไม้มันก็ต้องเห็นต้นไม้หันไปมองอะไรก็ต้องเห็นเห็นพัดลมเห็นอะไรมันก็คือ เห็นอย่างที่ตามันเห็นเนี่ย ใจมันก็ต้องรู้อย่างที่ใจมันรู้อ่ะ มันอยาก มันโมโหมันมีอารมณ์ ทุกอย่างที่มีอาการเนี่ย ใจมันก็ต้องรู้อาการอย่างที่อย่างที่ตาเห็นใจมันก็รู้อาการอย่างที่ตาเห็นมันเป็นไงก็ ก็รู้อย่างนั้นเนี่ย ตามันเนี่ยมันไปแก้ไขอะไรไม่ได้ใจก็แก้ไขอะไรไม่ได้ แต่ใจมันได้แต่รู้อาการอาการอะไรเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปทุกวันจนปัจจุบัน ก็เหมือนกับตาที่เปลี่ยนไปเห็นรูปเปลี่ยนไปเห็นรูปเปลี่ยนไปเห็นรูปเปลี่ยนไป แต่ตาเนี่ยไปแก้ไขอะไรรูปไม่ได้เพราะว่าตามันได้แต่เห็นธรรมชาติของตาได้แต่เห็นหูแต่ได้ยินแก้ไขอะไรไม่ได้เดี๋ยวได้ยินนู่นใจมันก็ได้แต่รู้อาการใดๆที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป ใจมันจะไปแก้ไขอาการใดๆไม่ได้ เนี่ยเนี่ยคือธรรมชาติของนิพพาน เข้าใจหรือยัง ว่าที่ที่ปฏิบัติมาเข้าใจผิดเดินทางผิดหมดเลย นะ
ไม่ได้ไม่ได้ถูก
ไม่ถูกเลยเห็นไหม ก็เข้าใจตรงนี้เนี่ยมันก็มาตอนแรกก็แบบแบบเรานี่เลย แล้วตอนจบมันก็เข้าใจตรงนี้แน่พูดอย่างนี้แน่วันนั้นก็พูดอย่างนี้แน่ท่านจึงบอกว่า ให้รู้เนี่ย รู้อาการของใจอ่ะทำญาณให้เห็นให้เห็นอาการของใจเหมือนดังตาเห็นรูปเพราะว่าการรู้ทางใจเนี่ยเขาเรียกว่าญาณคือรู้รู้ทางใจเรียกว่าญาณทำญาณให้เห็น ให้เห็นธรรมอารมณ์เห็นอาการของใจอ่ะเห็นจิตเหมือนดังตาเห็นรูปเมื่อไหร่เนี่ย ใจเนี่ยมีทำญาณที่รู้ในใจเนี่ยรู้จิตเนี่ย จิตที่ปรุงแต่งเนี่ยเหมือนตาเห็นรูปเมื่อนั้นก็นิพพาน เมื่อก่อนเราก็ไม่เข้าใจว่านึกว่ามันต้องทำญาณทำอะไรมันลึกซึ้งอะไรไม่ใช่หมายถึงว่าญาณนี่มันคือความรู้ทางใจ ความรู้ทางใจก็เรียกว่าญาณ ความรู้ทางตาความรู้ทางหูรู้ทางหูความรู้ทางตาเรียกว่าเห็นรู้ทางหูเรียกว่าได้ยินรู้ทางจมูกเรียกว่าได้กลิ่นรู้ทางลิ้นเรียกว่ารู้รสรู้ทางกายสัมผัสแล้วก็รู้ทางใจเขาเรียกว่าญาณ ญาณได้ญาณเนี่ยรู้จิตเหมือนดังตาเห็นรูปก็คือรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเนี่ยรู้จิตสังขารความปรุงแต่งเนี่ยเหมือนดังตาเห็นรูปเมื่อไหร่เนี่ยรู้ในใจเหมือนดังตาเห็นรูปเนี่ยแน่พุทธเจ้าจึงตรัสว่าเมื่อนั้นเนี่ยพยะเธอจะนิพพาน ใจยังไง ไอ้พวกนี้มันบอกว่าโอ้ยปฏิบัติแบบนี้ก็ง่ายเกินไป บอกปฏิบัติแบบนี้ก็ง่ายเกินไปไม่เอา
อ๋อกว่าจะง่ายมันก็ต้องวุ่นวายไปก่อนแหละ
โอ้ปฏิบัติแบบนี้ก็ง่ายเกินไปเลย
เคยนึกเหมือนกันนะ ปฏิบัติไปแค่รู้แค่รู้แล้วเรายังไม่ได้ปฏิบัติเลยจะแค่รู้ได้ยังไงเนาะ ในใจอยู่คนเดียว แล้วแค่รู้แล้วทำไมจะไปยังไงได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเวลาปฏิบัติเวลาทุกวันทุกขณะปัจจุบันน่ะ เวลาตาเห็นรูปนะตรงนี้สำคัญมากนะ เวลาตาเห็นรูปเนี่ย ตาเนี่ยมันไม่เคยเห็นตา ตรงนี้สำคัญมากนะ เวลาตาเห็นรูปเนี่ยตามันไม่เคยเห็นตา มันเห็นแต่รูป เวลาใจมันรู้อาการเนี่ย มันจะรู้แต่อาการแต่เมื่อไหร่ที่รู้ใจเนี่ยแสดงว่าผิดเพราะธรรมชาติที่รู้เนี่ยมันรู้แต่สิ่งที่ถูกรู้มันจะรู้ตัวมันเองไม่ได้
ถ้าถ้าถ้าใจอ่ะรู้แล้วแล้วรู้ใจอีกทีผิดเหรอ
ใช่ก็มันผิดธรรมชาติไม่ใช่ผิดไม่ใช่ก็ไม่ใช่ผิดอะไรมันผิดธรรมชาติไปเลย
ไม่ใช่คือคือตาเราเข้าใจแล้วแหละว่าตาเห็นรูปเนี่ยมันก็ก็คือจบ
เออเออ นี่แล้วก็เปรียบเทียบสิเปรียบเทียบเมื่อตาเห็นรูป ตานี่เห็นตาตัวเองไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็น แต่ถ้าเอาตาเนี่ยอยากจะเห็นตาตัวเองพอเห็นรูปเสร็จแล้วเอาตาไปส่องกระจกก็เลยเห็นเห็นตา เห็นตาในกระจกใช่ตาไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เมื่อไหร่ที่รู้ใจเลยเนี่ย นั่นน่ะคือไม่ใช่ใจ คือเท่ากับเอาตาเนี่ยไปส่องกระจก
รู้ใจไม่ใช่ใจ
ก็
รู้รู้อาการไม่ใช่ใจ
ถ้ารู้อาการเนี่ยมันก็จะรู้แต่อาการแต่รู้ใจไม่ได้แต่เมื่อไหร่ รู้อาการแล้วก็รู้ใจ ว่าใจเป็นไงเช่นใจว่าง
อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เข้าใจ เข้าใจคือคือถ้าถ้ารู้อาการของใจ
เออแล้วใจว่าง
แล้วไปคิดว่า ตรงนั้นน่ะมันเป็นใจ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยใจมันว่างเงี้ยแล้วแสดงว่าอันนั้นไม่ใช่ใจ
เออไม่ใช่ใจเพราะใจคืออาการ ถ้ารู้ก็คืออาการ แต่ใจเนี่ย
เพราะฉะนั้นใจเนี่ยมันจะ เราจะไม่มีสามารถเห็นได้
ไม่ได้หรอกเพราะก็เหมือนตาไม่เคยเห็นตาได้หรอกจนเกิดจนตายเห็นตาได้เมื่อไหร่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออาการที่มันเกิดมาแต่ละครั้ง มันไม่มี แต่มันมันมันมีตัวรู้แต่ตัวรู้มันคือไม่ใช่ใจแต่มันเป็นรู้เฉยๆ ถูกไหมจ๊ะ คือคือสมมติว่าอย่างเงี้ยโยมนั่งอยู่อย่างเงี้ย มีอาการของใจอ่ะ มันมีรู้ขึ้นมา แต่ถ้าสมมติโยมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยใจมันไม่สบายใจมันอึดอัด
ไอ้ที่รู้สึกว่ามีรู้ขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่ใจ นั่นคืออาการ
รู้รู้ก็เป็นอาการอีกอาการหนึ่ง
ใช่
ก็แสดงว่า
พอรู้ได้ไงว่ารู้อ่ะไอ้ที่รู้อ่ะถ้ารู้ยังไงคือคืออาการหมดที่ถูกรู้ได้ยังไง
อ๋อก็ก็อย่าง ก็อย่างที่เมื่อกี้จะถามของของสุรีว่าสุรีรู้ว่าแช่ แล้วก็มันมีอาการแล้วมันก็มีอีกตัวหนึ่ง อยากให้หายแช่ อย่างสมมุติว่า มันก็มาเปรียบเทียบได้กับเรารู้อาการอื่นด้วย อย่างรู้อาการอื่นเนี่ยไม่ใช่แช่นะก็เป็นอาการเพราะว่าอาการแช่มันก็มาจากจากจากใจเหมือนกัน นั้นถ้าเห็นเห็นเห็น เห็นอาการอื่นในใจเรา แล้วแล้วแล้วมีมันมีตัวต่อจากจากที่เห็น แท้ว่าตัวต่ออย่างที่เห็นนั้นก็ไม่ใช่ใจ ก็เป็นก็เป็นตัวปรุงแต่งปรุงแต่งปรุงแต่งไปเรื่อยๆสรุปแล้วก็คือเราเห็นตัวปรุงแต่ง คือเห็นอาการของใจปุ๊บเนี่ยก็คือ เอออย่างที่อาจารย์ที่หลวงตาพูดว่าเหมาเข่งอ่ะ ก็คือมันมันมันเห็นมันจริงๆมันก็เห็นต่อจากที่ที่เราเห็นอาการของใจเราก็จะ เราก็จะจะมีคิดต่อ มีวิจารณ์ต่อ มีมีอยากไม่อยากอยู่ในในในอาการเนี้ยหรือบางทีก็แบบเฮ้ย ไม่เคยเห็นหน้าตาอย่างนี้เลย ไออาการของใจอะ แสดงว่าแต่ละครั้งที่เราเห็นที่เราเห็นที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ใช่ใจ แต่มันเป็นจิตปรุงแต่งจิตปรุงแต่ง แต่นี้ถ้าเราจะเดินทางเนี่ยคือเราก็เห็นจิตที่มันปรุงแต่ง
แต่แค่นี้ ก็ใจไม่มีไง
ไม่ต้องไปหา
เอาใจไม่มีไงถ้าเมื่อไหร่มีใจนะไม่ใช่ใจ ถ้ามีใจคืออาการ มีรู้ก็คืออาการ
มีแต่เห็น
ถ้าเห็นว่ามีรู้ก็คืออาการถ้าเห็นว่ามีใจก็คืออาการ
เข้าใจ
เห็นว่ามีใจว่างไม่ใช่ใจอันนี้คืออาการ เห็นว่ามีรู้ไอ้รู้ก็ไม่ใช่ใจมันคืออาการ ใจไม่มี ไม่อาจถูกเห็นได้
แล้วเราพูดถึงใจทำไม
ก็เพื่อเห็นว่า เพื่อเปรียบให้เห็นว่ามันไม่มีไงไอ้เพราะใจไม่มีเนี่ยมันเลยไม่มีคนทุกข์นะ ก็เพื่อต้องการให้เห็นว่าไอ้สิ่งที่มีทั้งหมดนะที่รู้ได้ทั้งหมดไม่ใช่ใจ เพราะไอ้สิ่งที่ไม่มีเนี่ยมันคือไม่ทุกข์นะ ไอ้ที่ไอ้ที่ทุกข์ทั้งหมดคือสิ่งที่มี
อ๋อหลวงตาจะจะจะพูดให้ให้รู้ว่า ไอ้ความทุกข์เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ใจ แต่มันอยู่ที่จิตปรุงแต่งจิตปรุงแต่งแค่นี้
ถูกต้อง นี่คำพูดของพระพุทธเจ้านะ ที่เราพูดเนี่ยไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า เพราะสิ่งปรุงแต่งเท่านั้นที่เป็นทุกข์แต่ใจอะทุกข์ไม่ได้เพราะใจไม่มี
แต่จริงๆเราก็รู้มาตั้งนานแล้วนะว่าเราทุกข์เพราะเพราะว่าเราคิดอะ เออแต่มันมีอาการทีไรมันก็จะ
แต่เราเราว่าอาการที่เป็นทุกข์คือใจทุกข์
แต่ว่าพอมีอาการทีไรเราก็จะมีความรู้สึกว่า
เออพอพอมีทุกข์ทีไรเราบอกใจทุกข์
ใช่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 
เราไม่บอกอาการมันทุกข์
มันทุกข์ใจจริงเว้ยไง <laughs> ทำไมมันทุกข์ใจจริงเว้ยเนี่ย
จริงจริงจริง
เออเห็นไหมทุกข์ใจใจทุกข์แต่ใจมันทุกข์ไม่ได้ไง
ถ้ามันทุกข์เมื่อไหร่ปุ๊บเราก็ต้องย้อนกลับมา เมื่อกี้คิดอะไรเมื่อกี้ปรุงอะไร
ไม่ใช่ต้องรู้ว่า ความทุกข์เป็นอาการใจทุกข์ไม่ได้ ความทุกข์เป็นอาการที่ถูกรู้ ความสุขด้วยนะ ความสุขก็เป็นอาการที่ถูกรู้ความว่างด้วยนะ ความทุกข์ความสุขความว่างด้วยความว่างก็เป็นอาการที่ถูกรู้
มันก็ทุกอาการแหละ
อ้าวใช่เลย
เพราะที่เราเห็นเราเห็นเราทั้งวันเนี่ย มันก็เป็นมันก็เป็นธรรมชาติของ ของ
ของธรรมชาติไม่ธรรมชาติของใคร
คือมันมันเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นมันมันก็เกิดดับไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็เกิดอาการนี้เดี๋ยวมันก็เกิดอาการนี้เดี๋ยวมันก็เกิดอาการนี้ก็เกิดทั้งวัน
ใช่ ใช่
คือเราก็เห็นแค่รู้ทั้งวันเกิดทั้งวัน
แล้วก็รู้ทั้งวัน มันก็รู้ทั้งวันน่ะแต่มีแต่อาการที่ถูกรู้ใจไม่มีอยู่แบบก็มีความเป็นอยู่แบบคนไม่มีใจ อยู่แบบคนไร้ใจมันก็ไม่ทุกข์ในอยู่คนไร้ใจคนไม่มีใจ เราไปยึดเอาอาการมาเป็นใจพอทุกข์ไม่ใจจะไม่ทุกข์แบบนี้พอไม่สบายไอ้ใจไม่ใจไม่สบาย แต่พอสบายไม่คิดอะ <laughs> พอไม่คิดว่าใจสบายแต่ความจริงอะใจสบายไม่ใช่ใจเป็นอาการ
สบายใจสบายก็ให้แค่รู้อะ
ไม่ใช่มันเป็นอาการแต่ใจอะมันรู้ไม่ได้
อ๋อ
คือทุกอย่างที่เห็นมันเป็นอาการมัน
อ๋อเห็นมันเป็นอาการ
มันไม่ใช่ใจเพราะว่าพอเราเห็นพวกเราจะแบบเฮ้ยไม่สบายใจเลยว่ะ มันคือมันเห็นความไม่สบายของอาการของใจอะแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่า
อ๋อ
เราไม่สบายใจแต่ความจริงอะอันนั้นมันคือหนึ่งอาการที่ออกมาให้เราเห็น แล้วบางทีพอคุยคุยหัวเราะเสร็จ ไอ้ตัวนั้นมันก็หายไปมันก็จะโผล่มาอีกอาการนึง
มาอีกแล้ว
แต่รู้สึกดีนะเดินทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกอาการนึง
<laughs> นี่คือค่ะ
อย่างเงี้ยเนาะใช่ไหม
นี่คือ
นี่ก็แค่แค่แค่เห็น
พอใจสบาย
แค่เห็นก็แบบเหมือนที่หลวงตาว่าเห็นซื่อๆก็คือ เห็นแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันหรอกเพราะว่ามันก็เกิดของมันอย่างเงี้ยแล้วมันก็ดับแล้วมันก็เกิดแล้วมันก็ดับไปตาม ตามผัสสะที่มากระทบ
ทำไมพระพุทธเจ้าตรัสกับยะทำไมพระพุทธเจ้าไม่ตรัสว่า เธอสักแต่ว่ารู้ทางใจเลยเธอนิพพานเลยล่ะ เมื่อพระพุทธเจ้าเห็นว่าทำไมพระพุทธเจ้าต้องเกิดมาตั้งแต่เห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่ายินรู้ได้กลิ่นสักแต่ว่าได้กลิ่นรู้รสสักแต่ว่ารู้รสรู้สัมผัสสักแต่ว่ารู้สัมผัสรู้ทางใจสักแต่ว่ารู้ทางใจ ซื่อๆนิพพาน ทำไมต้องกล่าวถึงหกประตู ก็หกประตูมันเหมือนกันเนี่ยคือมันรู้แต่สิ่งที่ถูกรู้มันจะรู้ไอ้ตัวผู้รู้ไม่ได้ ถ้าปรากฏมีตัวผู้รู้ไปรู้ อย่างมันก็จะเหมือนกับเนี่ยพุทธเจ้าต้องการให้เห็นเปรียบเทียบว่า ทุกประตูมันต้องเหมือนกันเพราะเป็นธรรมชาติเหมือนกันถ้าตาเห็นรูปแล้ว รู้ว่ามีตาไปรู้รูป เห็นรูปแทนที่จะเห็นรูปอย่างเดียวอ้าวมีตาไปเห็นรูปมีตาไปเห็นรูปแสดงว่า ไอ้ตาที่รู้รูปอยู่นั่นน่ะเป็นอะไร เป็นรูปที่ถูกตาเห็นนะแสดงว่าเราเนี่ยเอาตาไปส่องกระจก
แต่แต่จริงๆอ่ะไอ้ประตูอื่นเนี่ยมันเข้าใจง่าย แต่ประตูใจเนี่ยมันเข้าใจยาก
ท่านจึงต้องเปรียบเทียบ ประตูใจกับประตูอีกห้าประตู พุทธเจ้าจึงต้องตัดทั้งหกประตูทำไมไม่ตัดประตูเดียวไปเลยล่ะ
เพราะมันมันเข้าใจยากไอ้ไอ้ประตูใจมันเข้าใจยากมันฟังฟังแล้วก็จริงๆก็ฟัง หลายรอบแล้ว
เนี่ย พอเรารู้ว่า ใจเนี่ยมันจะเห็นใจไม่ได้มันจะย้อนมารู้ใจไม่ได้ ถ้ามันย้อนมารู้ใจเมื่อไหร่เนี่ย ไอ้ใจที่ถูกรู้ไม่ใช่ใจ
สรุปแล้วที่เห็นว่าไม่เคยไม่มีใจเลย
เออก็อยู่อย่างคนไม่มีใจ ก็อยู่อย่างคนไม่มีใจคนไม่มีใจแล้วมันจะทุกข์ยังไง เพราะว่ามันมีแต่อาการแต่ใจไม่มี อยู่อย่างคนไม่มีใจ
แค่รู้อาการไป
เออก็มีแต่เห็นว่ามีแต่อาการแต่ใจไม่มีไง
แค่รู้ไป
ไอ้ใจไม่มีมันเลยไม่มีคนทุกข์
การ
เพราะว่าทุกข์ก็มันมีแต่อาการอาการนั้นมันทุกข์ มันสุขหรือทุกข์หรือว่าเฉยๆหรือนิ่งๆว่างๆแต่ใจอ่ะมันไม่มีอาการเพราะไม่มีใจ มันไม่มีใจเลยไม่มีอาการก็แค่นั้นแน่